เนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมนำ ทีมเบอร์หนึ่งของประเทศไทยไปเตะฟุตบอลการกุศลกับ BG ยูไนเต็ดที่สนามติณสูลานนท์วันที่ 11 ตุลาคมเวลา 6 โมงเย็น ถือว่าเป็นการเดินทางไปเตะฟุตบอลการกุศลก็จริง แต่เป็นการตีกินทางการเมือง เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่าลืมว่าสงขลาเนี่ยถูกผูกขาดสสแล้วก็ถูกผูกขาดการเลือกตั้งโดยพรรคประชาธิปัตย์มาตลอด แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพรรคภูมิใจไทย โดยการนำของโกเกียะพิพัฒน์รัชกิจประการ รองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ก็สามารถแย่งที่นั่งของสงขลาบางเขตไปได้เหมือนกัน แต่ว่าสงขลามีสสมากถึง 8 คน รอบนี้เนี่ยเนวินเดินทางพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สายฟ้า ทีมปราสาทสายฟ้าเนี่ยลงไปเตะฟุตบอลการกุศล แม้จะเป็นเรื่องกีฬาแต่ว่าเบื้องหลังหรือว่าฉากหลังก็อย่างที่ทุกคนทราบว่าจะเอาภูมิใจไทยเนี่ยเรียกว่าไปตีกินจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นจังหวัดสำคัญ เป็นฐานเสียงสำคัญของภาคใต้และก็ของพรรคประชาธิปัตย์ให้ได้ โดย การเดินทางไปคราวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจะมีนายกนายอนุทินชาญวีรกูลบินลงไป ร่วม เรียกว่าดูฟุตบอลการกุศลนัดนี้ด้วย แล้วก็ตัวนิพนธ์บุญญามณีเบอร์ใหญ่ของพรรค อดีตพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นเรียกว่า คนดังของจังหวัดสงขลาเนี่ยเตรียมเปิดบ้านเขารูปช้างเลี้ยงเนวินชิดชอบกับนายกอนุทิน เพื่อให้สมเกียรติให้สมกับฐานะที่นายกแล้วก็เบอร์ใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยอย่างเนวินเนี่ยลงไปสงขลาด้วยตัวเอง ก็ต้องดูว่าหลังจากนี้นิพนธ์บุญญามณีจะเรียกว่าไม่กลับประชาธิปัตย์ไม่ไปอยู่กับ อภิสิทธิ์แต่จะเรียกว่าปาวนาตัวอยู่กับพรรคภูมิใจไทย จะเป็นเรียกว่าแม่ทัพของพรรคภูมิใจไทยในจังหวัดสงขลาแล้วก็ทำให้พรรค สีน้ำเงินเนี่ยชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายที่สงขลาได้หรือไม่ในอนาคต